4ประตู X-SERIES สีขาว รถพิมพ์นิยม มาอีกแล้วครับพี่น้อง นะตัวนี้เป็น X-SERIES 1.9 Blue Power รถปี 2022นะเป็น4ประตูเครื่องยัง1,900อยู่ นะสภาพต้องบอกว่าสภาพน้องๆป้ายแดงเป็นรถพิมพ์นิยม นะมีสีขาวผู้ใดหา X-SERIES 4ประตูมีสีขาวมีสีเทาแลมโบแล้วก็มีสีดำนะเบิ้งสีขาวก่อน อย่าเพิ่งถามหาสีอื่น นะเบิ้งความเดิมของมันเห็นบ่พลาสติกยังบ่ถอดเลย โอ้ไม่แห้งร่องแก้มเดิมฝากระโปรงบ่เคยถอด ฝากระโปรงบ่เคยถอดครับ นะสวยงาม ยางยังไม่ไหมอยู่เลยยางบิดโตน นะขับเดิมๆนี่แหละไอ้เสมมักแบบว่า มันรอตั้งแต่จากโรงงาน รอจากโรงงานก็คือหมายความว่า นะเดิมจากโรงงาน นะหรือว่าผู้ใดว่าไอ้เสมยังบ่รออยากได้แม็กซิ่งก็แจ้งมานะเดี๋ยวจัดให้บ่ยากนะชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน นะจากโรงงานนี่รถหักกมากำลังเก็บงานให้ นะฝาท้าย สติกเกอร์มันลอก นะ รุ่นนี้สติกเกอร์มักลอกก็เลยติดสติกเกอร์ให้ไหม นะมันจะได้ตรงรุ่นไลน์ X Series นะไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟท้าย LED นะสวยงามอยากได้แม็กแจ้งมาเดี๋ยวใส่ให้ ล้อแม็กอยากได้ลายใดนะที่ E37 RP1 CE8 RE30 ใบพัดล้อเวลโชคกอกโชคกุน นะทักมามีบ่มีอีกเรื่องหนึ่ง <laughs> ไม่หลักหมื่นโล โอ้โหโคตรสวย นะกุญแจรีโมท ส่วนอันนี้นายจากกุญแจบ้านเขา นะยึดมาแล้วก็ เจ้าของรถน่าจะเข้าบ้านไม่ได้พร้อม <laughs> กุญแจบ้านเขาอยู่นี่ครบเลย <laughs> คันเจ้าของรถเบิ่งอยู่น้ำหากุญแจบ้านอยู่ก็ติดต่อหาเสียมได้ นะ <laughs> เอา เม็ดอาร์คเดิม นะการันตีบ่ชนบ่ความ นะเม็ดอาร์คจากโรบอทยังเดิมอยู่ ภายในสวยพวกประตูนะหัวน็อตบ่มีการถอดครับบ่มีการไข สบายใจได้ว่ารถคันนี้บ่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ตัดต่อเลขคัสซีตัดต่อเลขตัวถังแจ้งเปลี่ยนสีแจ้งเปลี่ยนเล่มรับประกันโครงสร้างของรถเดิมตัวถังของรถเดิมคัสซุ้งคัสซี่เดิมรถบ่มีการแต่งหรือว่าเว้าคัสซี่มานะเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังจักหน่อยนึง บาง แบตใกล้เบิดแล้วแบตมันอ่อน บางคนถามว่าไอ้รถเบ้าคัสซีไหมกลัวเอาไปแล้วเอาไปโอนไม่ได้ นะแจ้งให้ละเอียดทุกขั้นสบายใจได้ นะเครื่องยังนิ่มครับแต่ว่าเมื่อกี้นี้สตาร์ทมัน แบตมันอ่อนเดี๋ยวต้องเปลี่ยนแบตให้ไหม นะเพราะว่าแบตมันอ่อนแล้ว นะชักการน้ำมันควันบ่มีพุ่งบ่มีไหล มาร์คช็อคเดิมนะมาร์คช็อคยังตรงอยู่น้ำบาดาลควันบ่ไหลเพราะรถยังปีใหม่อยู่สบายใจได้ ฝากระโปรงยังไม่เคยถอดระบบปลอดภัยด้วยเบรก ABS นะเอาไปคันนี้ฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนฟรีทำสัญญาถึงบ้านฟรีส่งรถถึงหน้าบ้าน นะใช้น้ำมันเครื่องกรองเครื่องของเหลวภาษีพรบต่อให้1 ปีเต็ม นะพร้อมกับส่งรถฮอดหน้าบ้านลูกค้าจะซื้อเงินสดจังค่อยวางเงินจองลูกค้าจะซื้อเงินผ่อนห้ามวางเงินจองเด็ดขาดสามารถเช็คเครดิตได้ฟรีไอเสมส่งเจ้าหน้าที่ธนาคารไปฮอดหน้าบ้านเจ้า นะรถอนุมัติเอารถไปส่งฮอดหน้าหัวคันไดบ้านเจ้าอยู่นาอยู่ไฮอยู่หน้าอยู่ป่าอ้อยก็จะไปส่งฮอดป่าอ้อย นะอยู่ไฮอยู่หน้าก็จะไปส่งฮอดไฮฮอดหน้า นะจังหวัดใดไปเบิกนะขึ้นเหนือล่องใต้ขึ้นคุงขึ้นเขานะไปเบิดบ่ลงแต่ห้วย นะเพราะว่ารถมันลงห้วยบ่ได้ นะ แต่ขันยุเกาะเดี๋ยวจะเอาใส่เรือข้ามเกาะไปอันนี้เคยไปส่งหลายเคสแล้วนะขึ้นเรือข้ามเกาะไปนี่ก็ส่งหลายเคสแล้วอ้าว นะไอ้เสมรถซิ่งจัดให้คันนี้ฟรีดาวค้างงวด 10,000 ตลอดสัญญา นะสนใจติดต่อเข้ามาหาไอ้เสมเป็นกำลังใจให้ไอ้เสมแล้วก็ทีมงานพิมพ์คำว่าโคตรสุดโคตรสุดโคตรสุด ไอ้เสมของแท้ไอ้เสมคนจริงไอ้เสมจัดให้ไอ้เสมส่งฟรีฮอดหน้าบ้านพี่น้องรับชมอยู่จากจังหวัดใดกินข้าวกันยังแน่คอมเมนต์บอกไอ้เสมครับไอ้เสมรถซิ่งจัดให้โคตรสุดวัยรุ่น